สูตรประจำตัวเองวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณนะฮะที่สนใจซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวมีหลายคนถามผมมาว่าแล้วมันทำอะไรได้บ้างวันนี้เป็นหนึ่งในเมนูที่ทำได้หลากหลายเมนูมากนะครับแล้วง่ายจริงๆวันนี้จะมาพิสูจน์ให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ที่บ้านนะหรือนักศึกษาอยู่หอพักอพาร์ตเมนต์แล้วไม่มีอะไรเลยขอเพียงแต่มีกระทะไฟฟ้านะฮะแล้วก็มีไก่แล้วก็มีซอสตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็มีเกลือขิงแค่นี้ครับคุณจะได้กินไก่ตุ๋นอร่อยๆวันนี้ผมจะทำเมนูนะฮะซึ่งมันแยกได้2อย่างจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก็ได้จะเป็นข้าวไก่ตุ๋นก็ได้รสชาติดีและทำง่ายมาก ช่วงสูตรประจำตัวเอง เริ่มต้นนะครับเราก็เทน้ำสะอาดนะครับน้ำขวดที่เรามีนะครับลงไปในกระทะแล้วก็ต้มให้เดือดครับทีนี้ผมขออนุญาตอธิบายไก่นิดนึงไก่ตัวเนี้ยผมหมักเกลือครับคุณผู้ชมการใส่เกลือในช่วยอะไร1ช่วยดับกลิ่นคาว2ถนอมอาหาร3และเกลือเนี่ยจะช่วยมีส่วนให้ความเค็มเล็กๆนะฮะซึ่งซอสของเราเนี่ยจะพอดีกับเกลือเลยนะคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยเราก็เอาซอสของตี๋อ้วนชวนหิวเนี่ยนะครับหมักลงไปในไก่ตามใจชอบเลยครับใส่ลงไปเนี่ยไก่ที่ประมาณ6ชิ้นใส่ไปครึ่งขวดก็ได้แล้วก็คลุกครับแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นข้าวไก่ตุ๋นที่น่ารับประทานมากๆเลยวัตถุดิบก็มีไก่นะครับมีซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวมีเกลือมีขิงแล้วก็ผมเตรียมแป้งมันมาเล็กน้อยเพื่อทำให้น้ำมันข้นและก็เหนียวขึ้นเท่านั้นนะฮะเราหมักไก่ไปเลยครับ 2-3 ชั่วโมงไม่มีเวลาก็หมักแล้วก็ทำได้เลยนะฮะเดี๋ยวรอน้ำเดือดปุ๊บเราก็จะนำไก่ตรงเนี้ยลงไปเลยครับ เอาละครับน้ำเดือดแล้วเอาไก่ใส่เลยครับผมจะบอกเลยแล้วมันอร่อยด้วยปรับเป็นไฟกลางนะครับต้มไปประมาณ45นาทีใส่ขิงลงไปขิงจะช่วยทำให้หอมแล้วก็ดับคาวแล้วก็ใส่ซอสลงเพิ่มไปหน่อยก็ได้นะฮะเนี่ยใส่ไปได้ตามใจชอบเลยปล่อยเขาต้มไปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมประมาณ45นาที ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วครับไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว คุณจะได้ไก่ตุ๋นที่รสชาติดีแต่อย่าลืมนะครับไก่ต้องหมักเกลือด้วยนะฮะต้องหมักเกลือด้วย ทีนี้พอมันสุกเนี่ยคุณผู้ชมก็ถ้าจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคุณผู้ชมก็ลวกเส้นแล้วก็ตักน้ำไก่นี่ลงไปเลยไม่ต้องใส่แป้งมันแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกินเป็นไก่ตุ๋นอร่อยๆคุณก็ใส่แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดลงไปเจือให้น้ำมันเข้มข้นเหมือนที่ผมกำลังจะทำในต่อจากนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับตอนนี้เราปรับเป็นไฟเบาๆแล้วก็ปล่อยเขาตุ๋นไปนะฮะแล้วก็คอยช้อนฟองออกแค่นั้นเองครับเดี๋ยวมาดูฮะ คุณผู้ชมครับนี่ผ่านไปแค่20นาทีนะ ผมบอกเลยว่าเนี่ยน้ำมันงวดสวยนะฮะวันนี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ยคือใช้น้ำเปล่าใช้ไก่จากตลาดแล้วก็ใช้แค่ซอสตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เกลือแล้วก็ขิงแค่นี้เองแล้วจุดประสงค์หลักที่ทำซอสตัวนี้ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมอยากให้มันใช้ได้หลายๆอย่างแล้วข้อสำคัญเนี่ยเศรษฐกิจแบบเนี้ยผมอยากให้คนที่แบบไม่มีอาชีพนะเนี่ยสูตรเนี้ยคุณขายหน้าบ้านได้เลยนะข้าวไก่ตุ๋นนะโดยซอสตี๋อ้วนหรือจะเป็นหมูกระเทียมเทอริยากิได้หมดเลยนะฮะมีหลายสูตรเดี๋ยวไว้จะค่อยๆทำให้ดูเนี่ยดูนะฮะนี่จากน้ำเปล่านะครับผมใส่ขิงเพราะว่าสูตรนี้เป็นไก่ตุ๋นขิง คุณผู้ชมจะไปดัดแปลงก็ได้จะไปใส่กระเทียมใส่ขึ้นช่ายใส่สามเกลือใส่อะไรแล้วแต่นะฮะก็สำคัญอย่าลืมใส่เกลือนะเวลาคุณทำอะไรเพราะว่าเกลือเนี่ยมันจะช่วยดึงรสชาติถนอมอาหารนะฮะแล้วก็ทำให้อย่างผักนี่ก็สีสวยด้วยนะครับประโยชน์ของมันแล้วก็มันจะเข้ากับซอสตัวนี้ได้ดีมากนะฮะนี่ตอนนี้นี่ผมไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำไม่ได้อะไรเลยนะครับใช้ซอสตี๋อ้วนชวนหิวอย่างเดียวเท่านั้นเอง ตุ๋นมาเรื่อยๆครับน้ำมันงวดลงแล้วเดี๋ยวรอสัก20นาทีครับเราจะได้กิน ข้าวไก่ตุ๋นแสนอร่อยจากซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวครับ โอ้คุณผู้ชมตอนนี้ได้แล้ว เนี่ยมันแทบไม่ต้องใส่แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันยังไม่เหนียวพอก็เตรียมมาแล้วก็ใส่ซะหน่อยหนึ่งนี่เวลาใส่แป้งมันก็คนไปด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นก้อน คือจริงๆอยากให้ไปเป็นอาชีพได้เลยนะเอาไปขายได้เลยนี่ฮะเสร็จแล้ว นี่วางบนข้าวอย่างนี้เลยคุณผู้ชมจะไปเติมเครื่องเองก็ได้นะจะเป็นโป๊ยกัก รากผักชีกระเทียมแล้วแต่สูตรเลยแต่สูตรเนี้ยผมเอาง่ายคือแบบว่าผมใช้ขิงอย่างเดียวแล้วก็เกลือแค่นั้นเอง
เอาเหยาะเลย เอาใส่เลย เอาสาดเลย ใส่ไปให้มันอร่อย โน่นนิดนี่หน่อย โอ้ เป็นไง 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 อร่อยจังเลย
ง่ายไหมคุณผู้ชมอันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมนะลองไปทำกินดูใครจะไปเพิ่มเติมนะครับจะไปใส่ เปลี่ยนเครื่องอะไรต่างๆก็ได้แต่วันนี้ผมอยากทำเบสิกว่าซอสตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนี่นะฮะโอ้โหดู45นาทีคุณผู้ชมตามเวลาเนี่ย แล้วก็ทานได้เลย นี่ ขายได้เลยนะเป็นอาชีพได้เลย อร่อยลองไปทำดูแล้วกัน ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ